สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ อนาคตบั้นปลายชีวิต สิ่งที่คุณคิดไว้จะสำเร็จไหมอย่างไรอะเราไปดูในหัวข้อเลยเนาะแม่หมอจะไม่ดูพลังงานคุณเนาะขอดู หัวเรื่องเลยเนาะหัวข้อเรื่องเลยนะคะ บางทีลูกดวงอาจจะไม่ชอบตรงที่แม่หมอดู พลังงานคุณก่อนไหม แม่หมอฟังเองแม่หมอรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องเปิดอันนี้ อ่ะดูเลยนะคะ อนาคตบั้นปลายชีวิต สิ่งที่คุณคิดไว้จะสำเร็จไหมอ่ะแม่หมอจะเปิดทีละ2ใบนะคะ โอ้ย Queen Wand ไม่ใช่ Queen Wand Queen Cup กับอุ้ย Eight เหรียญ คุณคิดเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณอะที่คุณคิดว่าคุณงานเป็นงานที่คุณทำคนเดียวอะคุณคิดอยากจะทำงานบางอย่างใช่ไหม อันนี้เป็นของลูกดวง มีลูกดวงคนหนึ่งเขาขอมาลูกดวงคนหนึ่งหรือสองคนนี่แหละขอมาเนาะแม่หมอก็เลยลองเปิดดู คุณคิดเอาไว้อะแต่ว่ามันน่าจะตรงกับใครหลายๆคนแม่หมอว่านะ บั้นปลายชีวิตคุณอะสิ่งที่คุณคิดไว้อะจะสำเร็จไหมสำเร็จนะบอกเลยว่าสำเร็จแต่มันจะไม่ได้สำเร็จแบบปุ้งปังอะเข้าใจไหมมันจะสำเร็จแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณตั้งใจอะคุณตั้งใจสำเร็จแน่นอน แค่อย่าท้อคุณอย่าท้อนะเพราะว่าเอกเหรียญเนี่ยเอกเหรียญมันบ่งบอกว่าคุณต้องทำเยอะนะ แล้วคุณก็ต้องใช้ความสามารถของคุณอะ คุณต้องแน่ใจว่าสิ่งที่คุณจะทำอะเป็นสิ่งที่คุณชอบจริงๆหรือเป็นสิ่งที่คุณถนัดจริงๆเนี่ยถ้าคุณถนัดคุณทำเลยแล้วแม่หมอบอก Queen Cup ขึ้นน่ะ คุณสังเกตไหม Queen Cup อันนี้เหมือนแบบรินชาอยู่เฉยๆแล้วอะมันบ่งบอกว่ายังไงคุณสำเร็จแน่แบบชิวๆเลยทำแบบชิวๆไม่ต้องรีบเลยอะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะมันจะคือมันจะทำให้คุณอยู่สุขสบายขึ้นอะบั้นปลายชีวิตคุณอะใบแรกขึ้นอันเนี้ยคุณอยู่สุขสบายอะคุณเข้าใจไหม แต่ว่าแต่คุณต้องขยันทำมันอาจจะต้องทำเยอะเพราะเลข8เนาะ8เหรียญด้วยอะเห็นไหมเนี่ยเหมือนขมักเขม้นในการเขียนเนี่ยบ่งบอกถึงการทำงานได้ไงคุณต้องทำแบบต้องจริงจังอะต้องห้ามเล่นๆอะแล้วก็ต้องทำเยอะ ประมาณนี้นะอ่ะต่อดูสิแล้วมีอะไรอีกคะ แบบอนาคตบั้นปลาย แหมไม่ต้องออกมาหรอกอยากออกหรอไม่รู้ใบอะไรแม่หมอไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ เป็นลูกดวงแม่หมอจะรู้ว่าแม่หมอมีปัญหากับการสับไพ่ อ่ะ ดูสิแล้วมีอะไรอีกคะ คือคุณอยู่สุขสบายแน่นอนอะ โอ้ The Hermit กับ Judgment นี่เห็นนี่แม่หมอจะบอกงี้เลย ขอแค่คุณอย่าคิด ไม่ดีอ่ะถ้าคุณคิดดีแม่หมอมองนะสิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำคนเดียวมันเป็นสิ่งที่คุณแบบว่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณทำคนเดียวคุณดีกว่าประมาณอย่างนี้แล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะเบื้องบนเห็นนะคุณทำอะไรแม่หมอไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรแต่แม่หมอมองเนี่ยไพ่ The Hermit ขึ้นเนี่ยบ่งบอกเลยว่า คุณสังเกตไหม The Hermit อันนี้มันเหมือน อันนี้เขาเรียกอะไรโคมไฟเนาะโคมไฟมันสว่างไสวเนาะ มันบ่งบอกถึงคุณไปถูกทางของคุณแล้วคุณเข้าใจไหมสิ่งที่คุณคิดไว้คุณทำเลยคุณอยากได้แค่คิดนะคุณต้องทำด้วยนะแล้วเนี่ยเบื้องบนจะให้คุณเนี่ยเห็นไหมเนี่ยให้แบบนี้เลยนี่ เบื้องบนเขามองคุณอยู่นะ เดี๋ยวคุณจะได้อย่างนี้เลยนี่สบาย เห็นไหมนี่มีบ้านมีรถเป็นของตัวเองอย่างนี้เลยนะ เพราะอันนี้มันเป็นไพ่เวรกรรม แต่แม่หมอมองคุณทำดีอยู่แล้ว เพราะใบแรกขึ้น Queen Wand คุณเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้ว มันบ่งบอกได้ ถึงคุณบอกว่าโอ๊ยแม่หมอทำ ไม่รู้แต่มีความไม่แน่ใจ อย่าคิดอย่างนั้นสิ คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมกฎแรงดึงดูดอะคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณคิดว่าคุณมี คุณคิดว่าเดี๋ยวคุณจะได้บ้านได้รถ คุณจะได้ มันจะเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูดอะคุณคิดอย่างนี้สิ มันได้จริงๆนะ เพราะแม่หมอเคยทำ ไม่รู้นะ คนอื่นอาจจะไม่เชื่อ แต่ว่าแม่หมอเชื่อเรื่องแบบนี้ เขาเรียกกฎแรงดึงดูด เราคิดดีเราจะได้แต่สิ่งดีๆ ถ้าเราคิดไม่ดีมันจะไปได้สิ่งดีได้ยังไงล่ะ ถูกใช่ไหมล่ะ The Hermit แล้วเนี่ย The Hermit อันนี้เป็นแสงไฟ มันไม่ใช่ตะเกียงมันเป็นหลอดไฟเลย มันบ่งเป็นโคมไฟเลยสว่างกว่าตะเกียงอีกอะ มันบ่งบอกเลยว่า คุณมาถูกทางคุณแล้วอะคุณทำคนเดียวคุณก็ทำไปเลย ไม่ต้องกลัว แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนคุณกลัวเนาะ คุณกลัวว่ามันจะประสบความสำเร็จไหม คุณดูไพ่ออกมายืนยันแล้วคุณดู Judgment ใบนี้ดิ มีบ้านมีรถดูรถดูรถอะไรเหมือนรถสปอร์ตเลยนะ เราต้องคิดดี คิดดียังไงก็ได้ดีจ้ะ ต่อแล้วดูซิมีอะไรอีก แต่คุณเนี่ยเป็นคนชอบเก็บตัว แล้วมีอะไรไม่ค่อยปรึกษาใครนะ ชอบทำคนเดียว ชอบแบบคิดคนเดียวไม่ปรึกษาใครด้วย แล้วก็มาอ่านมาดูดวงแม่หมอเนี่ยแหละมั้ง มาดูดวงแบบดูไพ่อะไรเงี้ย ชอบดูไพ่ว่าจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ย แม่หมอบอกเลยว่าสำเร็จ ขอแค่อย่า เขาเรียกอะไรนะ อย่าแบบท้ออ่ะ คุณต้องตั้งใจทำอ่ะอย่าไปท้อ แม่หมอนี่กว่าจะ มาทำอย่างนี้ได้แม่หมอก็โหอ่าน ต้องอ่าน อันนี้สมมุติไม่ได้สมมุติที่พูดจากตัวของแม่หมอเองนะ แม่หมอเริ่มอ่านไพ่ครั้งแรกแม่หมอยังอ่านตะกุกตะกักอยู่เลย แม่หมอยังไม่รู้แม่หมอจะพูดอะไรมั่ง คือรู้ความหมายไพ่แล้วแต่ไม่รู้วิธีการพูด ต้องฝึกอยู่นานนะกว่าจะพูดได้ขนาดเนี้ย <laughs> นี่ก็ถือว่าเยอะของแม่หมอแล้วนะประมาณนี้นะเนี่ยแล้วลองดู ยังไงก็ได้แม่หมอทำมาเนี่ยยังได้เลยเห็นไหมว้ายเดี๋ยว แม่หมอนี่มีปัญหากับการสับไพ่เนาะ ออกเป็นกระจุกเลย นั่นแหละยังไงก็ได้คุณเชื่อแม่หมอสิ ไพ่ Judgment เนี่ยไพ่กรรมดีเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย เบื้องบนเห็นจ้า คุณทำคนเดียวคุณอย่าคิดว่าคนอื่นไม่เห็นเบื้องบนเห็นนะจ๊ะแล้วคุณขออะไรท่านท่านจะให้คุณนะ คุณมาถูกทางแล้วคุณเข้าใจไหม ถึงจะมาแบบโดดเดี่ยวเดียวดายหรือทำคนเดียวเนี่ยอย่างเอกเหรียญเนี่ยทำคนเดียวอะ แต่มันจะประสบความสำเร็จอะคุณเข้าใจไหม อ่ะต่อสองใบนะ ขอใบนี้ขอใบนี้ จะพยายามเปิดให้เห็นเนี่ยเห็นไหมโอ้โหคิงครับ นี่นักรบสอดคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบตั้งใจทำเวลาแบบตั้งใจจะทำอะไรก็จะทำให้ถึงที่สุดทำจนกว่ามันจะสำเร็จตัวคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณดูดิคิงครับนี่ไปเที่ยวแล้ว มันบ่งบอกถึงอะไรคุณทำเนี่ยคุณสู้ทำเนี่ยยังไงอ่ะนี่บั้นปลายชีวิตคุณเห็นไหมนี่บั้นปลายชีวิตคุณบั้นปลายชีวิตคุณ คุณดูไปเที่ยวสบายแล้วไปเที่ยวทะเลแล้วเห็นไหมนี่เหมือนคิงครับอันนี้ คุณดูนะไพ่ใบแรก Queen Cup ใบสุดท้ายแถวแรกยังขึ้น King Cup อ่ะ มันบ่งบอกชีวิตคุณสบายอยู่แล้ว เผลอๆนะบั้นปลายชีวิตคุณไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วย แค่ทำช่วงแรกๆเนี่ย อันนี้ต้องสู้หน่อยนะดูแล้วคุณสู้อยู่แล้วแหละ คุณเป็นคนสู้คุณลุยอยู่แล้วเนี่ย คุณเป็นคนชอบลุยอยู่แล้ว คุณจะทำจนกว่าคุณจะ ถึงที่สุดอะจนแบบว่าไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่แม่หมอมองว่า คุณดีอะ บั้นปลายชีวิตคุณอยู่สุขสบายแบบนี้เลยเนี่ยลิ้นชากินอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย ออกไปเที่ยวไง จริงๆอะ เพราะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ อ่ะต่อดูซิแล้วมีอะไรอีกคะ แล้วคุณเนี่ยเวลาเป็นคนทำงานนะเวลาทำงานเนี่ยโอ้โหจริงจังมากบางทีแบบว่า จริงจังจนดูเหมือนดุจนดูเหมือนแบบคนรอบข้างอย่าได้มาเข้าใกล้นะลูกหลานอะไรอย่างงี้อย่าได้มาเข้าใกล้คุณนะถ้าคุณอยู่ในหมวดทำงานนะประมาณนี้ อย่าได้มาเข้าใกล้อาจจะโดนคุณด่าได้ประมาณนี้นะ อ่ะต่อขอใบนี้นะ อุ้ยเห็นไหม Wheel of Fortune ขึ้นใบแรกด้วย คุณทำอะไรนะคุณสำเร็จแน่นอนเห็นไหมนี่ เป็นงานอิสระงานที่คุณคิดคืองานที่ไม่ใช่ขึ้นตรงกับใครหรือทำงานแบบในออฟฟิศหรือทำงานที่แบบผู้คนเยอะๆใช่ไหมคุณอยากทำอะไรที่เป็นงานอิสระของคุณที่คุณคิดว่าเนี่ยคืองานของคุณอะคุณคิดอย่างเงี้ยแต่คุณดูนะใบแรกขึ้น Wheel of Fortune แม่หมอบอกเลยนะคุณทำแล้วคุณได้ดีด้วย โด่งดัง โด่งดังมันเป็นเหมือนชีวิตคุณขีดมาแล้วว่าคุณต้องอย่างเงี้ยบั้นปลายชีวิตคุณสบาย สบายได้ใช้ชีวิตอิสระเนี่ย The Fool ได้ใช้ชีวิตอิสระนะดูเหมือนจะเศร้าๆแต่มันไม่ใช่นะเพราะว่ามันขึ้นกับ Wheel of Fortune คุณเข้าใจไหมคุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณอยากใช้อ่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้นั่นแหละ อาชีพอิสระอาชีพที่ใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์ของคุณอาชีพที่คุณคิดเอาไว้แล้ว คุณอยากทำอะไรคุณทำเลยคุณทำชีวิตคุณสบายอยู่แล้ว อ่ะต่อนะมีอะไรอีกดูสิ อนาคตบั้นปลาย นะได้ไปใช้ชีวิตสุขสบายนะนี่บางคนนี่อยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัวเพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นใบแรกด้วย เหมือนที่แม่หมอบอกว่าคุณสบายอยู่แล้วคุณอยากจะไปไหนคุณได้ไปเลยอะ The Fool ขึ้นอีก อ่ะต่อนะขอใบนี้ เดี๋ยวก่อนนะทำไมไพ่มันเหมือนมันไอ้นี่เนาะ นี่ Page of Swords เห็นไหมการเริ่มเนี่ย การเริ่ม Ten Wands หูเห็นไหม เนี่ย Ten Wands คุณสังเกตไหม Ten Wands อันนี้เป็นผู้หญิงที่แบบแบกกระเป๋ากำลังจะเดินขึ้นคุณเป็นคนสู้อยู่แล้ว แม่หมอเชื่อว่าคนที่มาดูอันนี้นะไม่รู้ว่าเป็นของใครบ้างแต่แม่หมอเชื่อว่า คุณอะเป็นคนที่ชอบ สู้เป็นคนที่ไม่ได้กลัวความลำบากเป็นคนที่คิดอยากจะทำอะไรก็จะทำให้ถึงที่สุด ไม่ที่สุดไม่เลิก ไม่ถึงที่สุดไม่เลิกไม่หมด สมมตินะไม่หมดตังก็ไม่เลิกประมาณนี้ถึงจะหมดตังก็ยังไม่เลิกก็ยังสู้ต่อ เผลอๆไปยืมคนอื่นมาด้วยประมาณนี้นะ แม่หมอมองนะคุณ เนี่ย Eight Swords อะมันบ่งบอกถึงการริเริ่มได้เหมือนกัน คุณริเริ่มทำอะไรคุณสังเกตไหมดอกสีแดงเนี่ยความชัดเจนคุณเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วคุณอยากทำอะไรคุณทำสิ่งที่คุณคิดไว้คุณทำแล้วคุณไปได้ดีนี่ Ten Wands ขึ้นมายืนยันแล้ว ชีวิตคุณจะไปได้ดีคุณอยากทำอะไรคุณทำเลยนะ ลุย อย่าได้แต่คิดนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าบางคนนะมาดูคลิปนี้เหมือนคิดแต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง แม่หมอว่าคุณเริ่มได้ คุณต้องเริ่มก่อน คุณต้องเริ่มทำ อย่างเช่นสมมตินะ คุณจะไป เป็น อาชีพค้าขายก็ได้สมมติอาชีพค้าขาย อาชีพค้าขายต้องเตรียมอะไรก่อน ก็สิ่งที่คุณอยากจะขายใช่ไหม แล้วก็ไปดูตลาดว่าตรงตลาดตรงนี้ตรงนั้นมันมีคนเดินเยอะไหมอย่างงี้อันนี้พูดให้ แบบให้ลองลูกดวงไปคิดดู อันนี้สมมุติให้ฟังเนาะนั่นแหละประมาณนี้แต่แม่หมอมอง Ten Wands คุณทำแน่นอน คุณทำได้เยอะด้วย แล้วไม่ใช่นะ บางคนนี่ทำเยอะด้วยนะ บอกเลย ไม่ได้ทำแค่งานเดียวนะแม่หมอมองนะมีบางคนทำหลายงานนะ แล้วเป็นคนที่แบบว่าแน่แน่วมากอะอยากทำอะไรคือทำจนกว่าจะสำเร็จอะ ยืนยันยังไงก็ยืนยันว่าคุณบั้นปลายชีวิตคุณสบายแน่ แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงแรกๆที่คุณทำมันอาจจะเหนื่อยอาจจะท้อบ้างนะอย่าไปท้ออย่าไปหวั่นมันนะ นี่โห The Lover ขึ้นมาขึ้นกับอะไร The Chariot นี่แล้วแม่หมอจะบอกนะ สมมุติถ้าคุณไปขายของที่แม่หมอบอก คนที่จะมา support คุณก็คือคนที่เขาชอบของของคุณอะคุณเข้าใจไหมมันขึ้นกับ Chariot ด้วย งานที่คุณทำอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้ หรืองานที่แบบว่า เกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือเกี่ยวกับ คนที่แบบต้องมาคอย support คุณอะต้องเป็นคนอื่นที่มา support คุณอะเพราะ The Lover ขึ้นเงี้ยหรือแปลไปอีกอย่างคือ คนที่จะมาคอยช่วยเหลือคุณก็คือคนรักของคุณหรือคนที่เป็น partner ของคุณ มันจะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณเนี่ยเพราะมันขึ้นกับอันนี้ด้วยแม่หมอมองงี้มันมองได้สองแง่นะสองง่ามนะ มันมองได้สองแง่ คนที่จะมา support คุณก็คือคนทั่วๆไปที่คุณไม่รู้จักถ้าสมมติคุณไปขายของอันนี้สมมติให้คุณให้ฟังเฉยๆนะสมมติคุณไปขายของคนที่จะมา support คุณก็คือนั่นแหละ มันอาจจะเหนื่อยช่วงแรกๆอ่ะเพราะว่ามันมีคำว่า The Chariot อ่ะมันต้องมีอะไรให้คุณได้แก้อยู่แล้วแหละเนี่ยมันต้องมีให้คุณได้แก้ไขอยู่แล้ว แต่แม่หมอมองว่าคุณจะได้ดี คุณจะทำได้ดีอ่ะเพราะมันมีขึ้น The Lover ด้วยเป็นสิ่งดีๆอ่ะคุณเข้าใจไหม คนที่มา support คุณไม่เป็นอันนั้นก็อาจจะเป็นคนรักของคุณที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ข้างๆคุณ นั่นแหละ ไม่รู้จะตรงกับใครหรือเปล่านะแม่หมออ่านตามไพ่นะ ไพ่ขึ้นยังไงก็จะต้องอ่านแบบนั้นนะต่อขออีกสัก4ใบ แล้วมีอะไรอีกมันเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องแก้ไขหรือยังไงไหมดูแล้วมันสำเร็จอยู่แล้วแหละเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแบบให้แก้ไขไหม อยากจะรู้ โอ้โห King เหรียญแถวที่3ขึ้น King เหรียญคุณดู เห็นไหมแม่หมอบอกแล้วคนที่จะมา support คุณเผลอๆนะ งานที่คุณทำคุณอาจจะเจอเนื้อคู่คุณก็ได้นะถ้าคนยังไม่มีคู่นะมีโอกาสจะเจอถ้าไม่เจอเนื้อคู่ก็จะเป็น partner ที่จะมาร่วมหุ้นกับคุณก็ได้เพราะมันขึ้นกับ Two Cup ด้วย King เหรียญขึ้นกับ Two Cup อะบ่งบอกว่า บั้นปลายชีวิตคุณมันสบายอยู่แล้วแล้วคนที่จะมา support คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณเป็นแฟนคุณถ้าสมมติคนมีแฟนนะถ้าคนยังไม่มีแฟนอาจจะเป็นคู่ partner ที่แบบมาช่วยเหลือคุณเรื่องเนี้ยแม่หมอไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรหรอกแต่มันจะมีคนมาช่วยคุณ เขาจะเอาเงินก้อนมาให้คุณด้วยเพราะเขาเป็น King เหรียญด้วยเนี่ย หรือถ้าไม่มองว่าเขาเป็น King เหรียญก็คือคุณอะ King เหรียญบั้นปลายชีวิตคุณรวยอยู่แล้ว คุณจะรวยจากคนที่เขารักคุณอะ ไม่ต้องพูดว่าเป็นคนรักนะ หมายถึงว่าคนรักมันมีหลายแบบ อาจจะเป็นสมมติคุณไปขายของที่แม่หมอบอก คนที่มารักคุณมา support คุณก็คือคนทั่วๆไปเนี่ย เห็นเสื้อผ้าคุณสวยอ่ะ ก็อยากจะ support นี่ก็คือสื่อถึงความรักได้เหมือนกัน ชอบอ่ะ หมายถึงชอบประมาณเนี้ย ชอบเสื้อผ้าคุณ ประมาณเนี้ย อ่ะต่อมีอะไรอีก ดูสิ อุ้ยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยมีแต่ไพ่ดีๆ มีอะไรต้องแก้ไขไหมแม่หมอยังไม่เห็นมันต้องมีอะไรแก้ไขเลยนะ เพราะคุณเป็นคนที่สู้ลุยอยู่แล้ว ไม่กลัวด้วยนะ สิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยแม่หมอมองนะ คุณหวังบ้านหลังใหญ่หวังรถ มีบ้านสักหลัง มีรถสักคันแค่นี้คุณมีความสุขกับคนที่คุณรักแค่นี้คือคุณพอแล้ว หรือครอบครัวของคุณแค่นี้คุณพอแล้วพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยคือคุณพอแล้ว คุณพอใจแค่นี้ แม่หมอมองว่ายังไงคุณก็ได้ เพราะคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง เป็นคนที่ทำงาน คือถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรผิดพลาดนิดนึงคุณก็จะหาวิธีแก้จนได้ นี่คือตัวคุณ เพราะไพ่มันออกมายืนยันนะยืนยันว่ายังไงก็สำเร็จ นี่ใบนี้เหมือนอยากออกปะอะไร อุ้ยอุ้ย Six Swords ขึ้นมา การทิ้ง แม่หมอบอกงี้นะ อ่ะ เพราะมันจะขึ้นกับอะไร นี่เห็นไหม ทิ้งอะไรที่คุณทำอยู่ตอนนี้เก่าๆอ่ะ คุณคิดอยากจะออกจากงานเก่าใช่ไหม คุณคิดว่างานเก่ามันได้ตังค์น้อยเนี่ย มันขึ้นกับ Four เหรียญด้วยเนี่ย งานเก่ามันได้ตังค์น้อยแล้วคุณไม่แน่ใจ คุณแค่กลัว คุณกลัวว่างานที่คุณคิดว่าคุณจะไปทำอ่ะ มันจะสำเร็จไหม แม่หมอบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอน แม่หมอก็คิดอยู่ว่าทำไมคุณจะต้องมาถามเพราะอ๋อคุณอยากจะออกจากงานเก่า คุณไม่อยากทำงานเก่าเนี่ยมันเป็นการทิ้งออกมาเนี่ย Six Swords เนี่ยหกดาบเนี่ย เป็นการทิ้ง เป็นการเลือกที่จะไปอยู่ที่อื่น หรือจะไป ย้ายที่อยู่ก็ได้ หรือการย้ายที่ทำงานก็ได้ หรือย้ายงาน เปลี่ยนสายงานอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คุณแค่ไม่แน่ใจเพราะงานเก่าคุณอ่ะมันไม่ค่อยได้เนี่ย มันได้น้อยเนี่ย งานเก่าคุณมันได้ไม่เยอะ คุณเลยมองว่าถ้างานอนาคตที่คุณคิดเอาไว้อะมันจะสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอนแม่หมอบอกเลยว่าสำเร็จ คุณแค่กลัวว่า ถ้าออกไปแล้วอะถ้างานใหม่ที่จะไปทำเนี่ยมันจะสำเร็จไหมบอกเลยว่าเนี่ย คุณไปสบายอย่างนี้เลยนี่นี่นี่ มีคนมา support คุณด้วยเผลอๆคุณจะเจอคนรักถ้าบางคนที่มีดวงจะเจอคนรักนะจะได้เจอ ตอนที่คุณออกมาจากที่เก่านี่แหละ ออกมาจากไม่รู้แม่หมอไม่รู้ว่าคุณจะออกมาจากอะไรนะอาจจะออกมาจากย้ายบ้าน หรืออาจจะย้ายที่ทำงานเก่า หรือย้ายงานย้ายสายงาน จากงานทำอย่างนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นงานค้าขาย งานออฟฟิศอาจจะเปลี่ยนมาทำงานค้าขายอะไรเงี้ยแม่หมอมองว่าไปดี ไปได้ดีจริงๆ จริง อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอแล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ